นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นของที่ ผมสั่งไปนะครับ เป็นด้ามจับของ อ่า สเปรย์สีกระป๋องนะครับ ด้ามจับพ่นนะครับผม เพื่อเราจะได้พ่นง่ายขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่งมาก็มีแค่นี้ครับ แต่ก็แพ็คมาดีนะครับ ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกันเลยนะครับผม อื้อหือ แพ็คมาแบบสองชั้นน่ะ ทุกคน คือ ร้านค้านี้ดีมากเลยนะ ตั้งแต่ที่ผมสั่งของจาก ช้อปปี้ มานะ คือมันแพ็คมาแบบ ไม่น่าเครียดอะ แล้วราคาก็ถูกด้วยอะ แต่เราต้องมาดู พลาสติกนะครับผม ว่ามันจะดีแค่ไหนครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับผม แพ็คมาอย่างดีครับ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็แค่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอโทษครับ ขอประทานอภัยนะครับ ในความไม่สะดวก อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็แค่เอาหัวนี้ใส่ลงไปนะครับผม ประมาณนี้ครับ ได้ปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ โอ้ย อ๋อ อย่างนี้ นี่นี่ อ๋อ อย่างนี้นะครับผม ไง เป็นไงบ้างครับ โอ้ย เท่เลยอ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองพ่นให้ดูนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว หาอุปกรณ์พ่นก่อนนะครับ เอาเป็นอะไรดี อืม นี่แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ เราจะมาลองพ่นกันดูนะครับผม เฮ้ย มัน มัน มันง่ายอ่ะทุกคน คือมันเหมือนกาพ่นเลยนะ เออ แล้วเขย่าง่ายด้วยอ่ะ เฮ้ย ผมชอบอ่ะ เออ แม่งเจ๋งดีอ่ะ เฮ้ย มัน มัน มันแบบ มันเบามือดีอะดูดิ มันคือแบบ อ้อ มัน แจ๋วเลยอะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ได้ละใต้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ขอประทานอภัยครับ ไม่ค่อยสบายครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ